มีการพูดว่าหลังจากที่ผมพ้นจากตำแหน่งนายกเทศมนตรีทำให้เทศบาลมีหนี้สินนับร้อยล้านบาทสถานธนานุบาลเทศบาลเมืองปัตตานีก็มีหนี้สินอีกผมถ้าจำไม่ผิดก็ประมาณ สามถึงสี่สิบ ล้านเช่นเดียวกัน ครับสวัสดีครับ ผมนายพิทักษ์ก่อเกียรติพิทักษ์หัวหน้าทีมรักปัตตานีครับจากการที่มีการพูดว่าหลังจากที่ผมพ้นจากตำแหน่งนายกเทศมนตรีเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทำให้ เทศบาลมีหนี้สินนับร้อยล้านบาทแต่ผมขอเรียนว่าเทศบาลนั้นเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ไม่ได้เป็นองค์กรที่แสวงหาผลกำไรหรือไปทำธุรกิจจนกระทั่งทำให้มีการ ค้ากำไรหรือขาดทุนนะครับเป็นองค์กรที่ให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนบำบัดทุกข์บำรุงสุขนะครับซึ่งตรงนี้ทางเทศบาลก็จะต้องมีรายได้จากการที่รัฐบาลสนับสนุนมา และก็รวมทั้งถึงเทศบาลเองเป็นผู้จัดเก็บภาษีนะครับสรุปก็คือว่าเทศบาลจะมีรายได้อยู่สองช่องทางหลักๆก็คือหนึ่งเงินที่มาจากรัฐบาลส่วนกลางได้จัดสรรในรูปของภาษีที่จะต้องจัดให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตามกฎหมายกระจายอำนาจนะครับส่วนอีกหนึ่งช่องทางหนึ่งก็มาจากเทศบาลเองจัดเก็บ ในพื้นที่ของท้องถิ่นตัวเองสำหรับในเขตเทศบาลเมืองปัตตานีของเรานั้นเรามีภาษีที่สามารถจัดเก็บเองได้เช่นภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างรวมทั้งค่าใบอนุญาตต่างๆซึ่งในแต่ละปีนั้นก็ไม่ได้มากนะครับก็ประมาณสักยี่สิบกว่าล้านในขณะที่เทศบาลเมืองปัตตานีเรามีรายรับและรายจ่ายที่เป็นงบสมดุลนะครับประมาณปีละห้าร้อยล้านนะครับซึ่งตรงนี้ก็รวมไปถึงเรื่องของการดูแลการศึกษาของโรงเรียนทั้งห้าโรงเรียนนะครับส่วนอีก สองช่องทางซึ่งเป็นช่องทางที่เรียกว่าเทศพาณิชย์นะครับอันนี้ก็หมายถึงกองการประปาซึ่งจะต้องทำกิจการที่หารายได้นะครับและก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือของโรงรับจำนำซึ่งอยู่ภายใต้การดูแลของเทศบาลเมืองปัตตานีทั้งสองหน่วยงานนี้ก็เป็นหน่วยงานที่แสวงหาผลกำไรนะครับอยากจะบอกกับพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลเมืองปัตตานีนะครับว่าผมไม่เคยบอกนะครับว่าประปา ตั้งแต่ตอนที่ผมได้เริ่มเข้ามารับตำแหน่งเป็นนายกเทศมนตรีมีหนี้สินอยู่หลายสิบล้านด้วยกันนะครับซึ่ง เมื่อผมเห็นเช่นนี้แล้วนะครับก็คิดว่าถ้าหากยังปล่อยให้มีการจำหน่ายน้ำประปาในระบบเดิมๆรวมทั้งการดูแลบำรุงรักษาไม่มีการตรวจสอบในการรั่วไหลของท่อน้ำประปาที่สูญหายไปก็เข้าใจว่าหนี้สินที่มีอยู่ก็คงจะต้องมีการเพิ่มพูนมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นจึงต้องมานั่งคิดทบทวนว่าเราจะทำอย่างไรให้ประปานั้นมีกำไรนั่นก็คือเราก็ มาตรวจสอบถึงการรั่วไหลของน้ำที่สูญเสียไป อีกทั้งมาปรับปรุงเรื่องของต้นทุนการผลิต และก็ราคาที่จำหน่าย ท่านเชื่อไหมครับว่าเพียงแค่ไม่กี่ปีนะครับประปาที่มีหนี้สินอยู่ ตอนที่ผมเข้ามารับตำแหน่งใหม่ๆ หลายสิบล้านบาท น่าถ้าถ้าจะจำไม่ผิดก็ประมาณสัก สามสี่สิบ ล้านนะครับ และก็ภายหลังก่อนที่ผมจะพ้นวาระนะครับกองการประปาเทศบาลเมืองปัตตานีมีเงินกำไรสะสมรวมแล้วประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาท ซึ่งเรื่องนี้ผมก็ไม่เคยไปบอกให้ใครทราบนะครับ ส่วนอีกกิจการหนึ่งของเทศบาลก็คือโรงรับจำนำ โรงรับจำนำก็คือสถานธนานุบาลที่รัฐบาลให้การสนับสนุนส่งเสริมให้มีอยู่ในการดูแลขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นว่าให้เป็นสถานที่ในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่เขาอาจจะมีรายได้ที่ขัดสนนะครับ และก็ไม่อยากให้ไปกู้หนี้นอกระบบ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องที่จะไปทำให้หนี้สินของพี่น้องประชาชนต้องมากขึ้นโดยใช่เหตุนะครับ ซึ่งเมื่อมีโรงรับจำนำแล้วนะครับ พี่น้องประชาชนก็สามารถนำทรัพย์สินมาจำนำให้กับสถานธนานุบาลของเทศบาลเมืองปัตตานี ในอัตราดอกเบี้ยที่เป็นธรรม และก็ถูกกำหนดโดยรัฐบาลนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อสถานธนานุบาลที่ตั้งขึ้นภายใต้การดูแลของเทศบาลเมืองปัตตานี เราจึงจำเป็นที่จะต้องให้ความสำคัญกับผู้ที่ประสบปัญหาเรื่องของเงินทุน หรือว่าเงินที่เขาจะนำไปในการดำรงชีพนะครับ ก็ได้เข้าไปดูแลนะครับ ในขณะที่เป็นนายกเทศมนตรีครั้งแรกก็ได้เข้าไปสอบถามถึงข้อมูลนะครับ ว่าเรามีพี่น้องที่ยากลำบาก และนำทรัพย์สินมาจำนำไว้นั้น